มันก็ดูสว่างกว่าผิวกิ๊ฟ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับกิ๊ฟอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวอะไร ทุกคนก็เห็นที่ปกคลิปกันแล้วใช่ไหม นี่เลย The Face Shop YEHWADAM HWANSAENGGO BB CUSHION นะคะ SPF 50+ PA+++ นะ ด้วยความที่เราเห็นโฆษณาของญาญ่าทุกคนแล้วเป็น cushion ที่สีม่วง ตลับสีม่วง packaging สีม่วง ม่วงคือเราชอบมากๆแล้วด้วยความที่เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยค่ะทุกคน ข้างในเขาก็จะมีนี่มาให้ cushion ทุกคนแบบ แอบเปิดดูแล้วแหละเราดูตลับเขาวิ นี่เลยทุกคนสวยมาก มีความแบบเป็นงานเกาหลีเกาใจค่ะทุกคน แล้วมาดูพับของเขานะคะ พับของเขาคือใหญ่บึ้มมากๆเลยนี่เลย นี่เลยเท่าหน้าแก้มเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมี refill มาให้นะคะ กิ๊ฟได้มาเบอร์21นะคะสี light beige ค่ะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่ามันจะสว่างกว่าผิวเราไหมแอบใช้ไปแล้วนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่บอกคุณผู้ชมหรอก เดี๋ยวก็ไปดูกันที่ในคลิปกันเลยนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนมาดูกันที่คำเคลมของเขากันก่อนเลยนะคะ เขาไม่ให้อะไรเรามามากเลยค่ะทุกคน เขาบอกว่าเขาเป็น cushion ที่มีการบำรุงให้ผิวนะคะ ชุ่มชื่นแล้วก็เป็น skincare ไปในตัวนะคะทุกคนทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์นั่นเอง คือ The Face Shop YEHWADAM นะคะ เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าเราดูอ่อนเยาว์บำรุงผิวหน้าแล้วก็สารสกัดของเขานะคะ ก็จะมีความทำให้หน้าเราอะชะลอวัยนะคะ ก็คือทำให้เราไม่แก่ก่อนวัยนั่นเองค่ะทุกคน แต่กิ๊ฟก็ยังไม่เคยใช้นะคะ แต่ นี่เลยทุกคน cushion ตัวนี้คือแบบมีความแบบ อ่ะสวยมากอ่ะมาดูข้างในกันดีกว่าคนเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นี่เลย มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะก็ปึ๊บเปิดออกมาก็จะเป็นแบบ นี่เลยซีล cushion ไว้นะคะ เปิดมาก็นี่ มีความแอบใช้แล้วค่ะทุกคน ซึ่งเขาก็จะมีกิมมิคที่เป็นรูปดอกไม้นะคะ ที่หน้า cushion เนาะ กระจกก็มีความแบบนี่เลย ใหญ่บึ้มมากๆนะคะทุกคน คือส่องหน้ากิ๊ฟเต็มพอดีเลย <laughs> คือหน้าเราใหญ่เนาะแล้วก็ส่องไปนะคะ เต็มพอดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูที่สีของเขากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงซึ่งกิ๊ฟเอาสี 21 มาซึ่งเป็นสีที่ขาวสุดของเขาค่ะทุกคน เขาจะมีสี 21 23 25 ใครเหมาะกับสีไหนนะคะ ก็ไปเลือกที่ช็อปได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแบบว่าแอปแบบแกะมันออกไปไม่เคยชงไม่เคยใช้อะไรอย่างงี้แต่ที่จริงกิ๊ฟใช้แล้วค่ะทุกคนทดลองแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็ลอกนี้ออกเลย มาดูกันที่เนื้อ cushion ของเขานะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟจะ swatch ให้เพื่อนๆดูนะว่าสี 21 ที่มันสว่างที่สุดจะประมาณไหนนะทุกคนนี่เลย สวอตที่ผิวก็จะไม่เห็นอะไรมากเนาะเดี๋ยวจะมาลงที่หน้ากิ๊ฟกันเลยทุกคน เดี๋ยวลองนะ จึ๊บ อ่ะใช้พับเขาดีกว่าทุกคนมารีวิวพร้อมๆกันก่อนหน้านี้ที่กิ๊ฟแอบลองใช้ก่อนนะคะกิ๊ฟไม่ได้ใช้พับของเขานะคะทุกคนกิ๊ฟใช้พับของที่กิ๊ฟมีอยู่เดี๋ยวเรามาลองพร้อมๆกันเลยนะคะโหยพับ cushion ใหญ่มากทุกคนบึ้มมากเลย อู้ใหญ่มากทุกคนเราพับนิ่มมากเลยค่ะเรามาลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนอ่ะมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกิ๊ฟจะแตะเนื้อ นี่ค่ะทุกคน ปึ๊บ นี่ทุกคน เขามีความปกปิดอยู่เด้อ นี่ อ่ะเดี๋ยวกิ๊ฟจะลงครึ่งหน้านะคะแล้วก็มาดูกันว่าครึ่งหน้าจะเป็นยังไงค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือลงครึ่งหน้าแล้วนะคะเขาก็จะแอบสว่างกว่าสีผิวกิ๊ฟนั่นแหละแต่ว่าที่กิ๊ฟเคยใช้มาแล้วนะคะแล้วกิ๊ฟก็เซตด้วยแป้งแบบ shading contour อะไรนะคะก็พอได้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าใครผิวประมาณกิ๊ฟประมาณ NC 30นะคะแนะนำให้ใช้เบอร์ 23 จะดีกว่านะแต่เนี่ยกิ๊ฟลองเลือกสีที่สว่างกว่าสีผิวกิ๊ฟดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะก็ใช้ได้นะคะทุกคนแล้วเรื่องความปกปิดของเขานะคะก็นี่เลยก็ยังเห็นอยู่นะคะเดี๋ยวกิ๊ฟจะลองเพิ่มอีกหนึ่ง layer นะคะบริเวณที่เห็นรอยกระนะคะ ลองดูนะ ก็ตอนแรกจะปาดเอาแต่ตอนนี้กิ๊ฟก็จะ tap เอานะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความ cakey เนาะ ทุกคน ลงอีกหนึ่ง layer ได้ดีมากๆเลยเขาไม่เหลวไม่ไหลอะค่ะทุกคน นี่เลย ในกล้องคือสว่างกว่าผิวกิ๊ฟแบบ <laughs> เห็นได้ชัดเจนเลยอะทุกคน นี่ค่ะทุกคนกิ๊ฟไปลงทั่วหน้านะคะแล้วก็มีความแบบว่าแอบบิวเพิ่มนะคะตรงนี้ ตรงรอยกระกิ๊ฟฝั่งนี้ที่มันชัดนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ลงแบบเพิ่มอะไรฝั่งนี้ลงแค่ layer เดียวนะคะทุกคนเดี๋ยวกิ๊ฟไปแต่งหน้านะคะแล้วก็กลับมาสรุปกันค่ะทุกคน กลับมาสรุปกันนะคะหลังจากที่ใช้ cushion ตัวนี้ค่ะทุกคนคือน้องเขานะคะมีความแบบเกาหลีเกาใจมากๆเลยนะคะด้วย packaging ของเขาดูสิคะทุกคนสีม่วงก็มาก็จะเป็นสีม่วงเข้มนะคะคนเห็นปั๊บ Korea ค่ะทุกคนเห็นปั๊บเป็นของเกาหลีแน่นอนค่ะทุกคนนี่เลยเป็นพลาสติกที่ให้น้ำหนักไม่หนักมากนะคะทุกคนและรู้สึกว่าตลับของเขาแล้วก็พับของเขานะคะจะใหญ่กว่า cushion ทั่วๆไปนะคะทุกคนกระจกก็ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนนี่เลย อันนี้ก็รู้สึกประทับใจเรื่อง packaging ของเขานะคะที่เขาทำมาได้แบบบึ้มสะใจดีเนาะแล้วก็กลิ่นของเขานะคะก็จะมีความแบบกลิ่นโสมอ่อนๆนะคะแต่ก็แบบไม่ได้ฉุนเลยนะคะเป็นโสมอ่อนๆที่กลิ่นละมุนละมุนนะคะกลิ่นดีมากๆเลยค่ะเนื้อของเขามีความฉ่ำแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะทุกคนนี่คือเพิ่มไปอีก layer หนึ่งตรงนี้นะคะก็เพิ่มความปกปิดเข้าไปอีกค่ะทุกคนการปกปิดของเขานะคะทำได้ดีมากๆเลยนะคะลงหนึ่งชั้นแล้วก็ยังลงได้อีกนะคะทุกคนก็ปล่อยให้น้องเขาเซ็ตตัวนะคะแล้วก็ลงเพิ่มนะคะทีละ layer นะคะก็ไม่มีความแบบว่าเยิ้มใดๆนะคะอันนี้กิฟเซตด้วยแป้งนะคะทุกคนนี่เลย ตอนแรกก็กะว่าจะไปเซตด้วยแป้งแต่ว่ากิ๊บอะมีน้ำมันใต้ตาเยอะก็เลยเซตไปเลยเซตไปเซตมาก็เซตทั่วหน้าเลย ถึงไม่เซตนะคะทุกคนกิ๊บก็จะแต่งหน้าด้วยแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝุ่นนะคะ ก็จะมีปัดแก้ม contour ที่เป็นฝุ่นทั้งหมดเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะได้ finish ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน มาพูดกันถึง finish ผิวตอนที่ลงเสร็จนะคะ สีของเขาที่กิ๊บเลือกมาคือสว่างกว่าสีผิวกิ๊บนะคะ แต่ว่าเมื่อไปแต่งหน้าแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้ดูแบบโดดลอยอะไรมากนะคะ กิ๊บก็เลือกเกินเฉดตัวเองมา1เฉดค่ะทุกคน แล้วเรื่องของ texture ที่ได้หลังจากที่แบบทาลงบนหน้าแล้วค่ะทุกคนกิ๊บจับดูมีความแบบเบาสบายหน้าดีนะคะ ไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะอะไร อาจจะเป็นเพราะผิวกิ๊บอะค่ะ มีความแบบแห้งด้วยช่วงนี้ แล้วบวกกับ cushion ของเขาที่มีความชุ่มฉ่ำฉ่ำวาวนะคะทุกคน มีความแบบทาแล้วรู้สึกว่าผิวมันได้แบบ finish ที่พอดีมากๆเลยค่ะทุกคน แต่สำหรับคนหน้ามันกิ๊บก็ไม่รู้ว่า finish ผิวออกมาจะเป็นประมาณไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ มาดูกันนะคะว่าผ่านไป 4 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะคะสำหรับ cushion ตัวนี้นะคะ จะเป็นยังไงคะทุกคน กลับมากันแล้วค่ะทุกคนสำหรับการทดสอบ cushion นะคะ ในวันนี้ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 8-9 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะทุกคน ตอนนี้กิฟดูที่หน้าของกิฟก็คือ มีความติดทนดีมากๆเลยนะคะ รู้สึกประทับใจการติดทนของเขามากๆ ถ้าจะหลุดไปก็จะมีที่แบบนี่ส่วนที่กิฟใส่แมสแล้วก็ตรงนี้ที่เหงื่อออกนะคะ วันนี้แอบงีบตอนกลางวันมาค่ะทุกคน มันก็เลยมีความมันบนใบหน้านิดนึงค่ะทุกคน ช่วงความมันใต้ตากิฟก็มีเยอะเหมือนเดิมค่ะทุกคนนี่เลย มันก็จะดูเยิ้มๆหน่อยนะคะ เรื่อง สีที่ได้นะคะ สีที่ลงไปตอนแรกเลยนะคะ ก็จะมีความขาวกว่าสีผิวกิฟ 1-2 เฉดกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าหน้าแบบ คือผ่านไประหว่างวันแล้วมันสีมันอะเข้ากับหน้าดีมากๆเลยทุกคนนี่เลย ต่อไปนะคะ ก็มาพูดถึงความปกปิดของเขานะคะ ความปกปิดของเขานะคะ ก็ปกปิดได้ดีเลยนะคะ ทุกคนถึงเกือบ full coverage กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงนะแต่กิ๊บอะรู้สึกว่ามันปกปิดดีมากๆเลย อย่างตรงหน้าแก้มกิ๊บตรงนี้จะเป็นกระที่ชัดเจนมากๆ ก็เห็นแบบ นิดๆเองค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรอยที่แบบเนี้ย รอยจุดด่างดำที่บูมขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดหน่อยนะคะ แต่ว่าเรื่องความปกปิดกิ๊บว่าปกปิดได้ดีเลยนะคะ แล้วก็เรื่องงานผิวที่ได้นะคะ ก็คือเป็นงานผิวที่ ฉ่ำแบบพอดีพอดีอะค่ะทุกคนอาจจะเป็นเพราะกิ๊บผิวแห้งด้วย มันก็เลยรู้สึกว่าพอทา cushion ตัวนี้ลงไปแล้วเขาให้ความฉ่ำที่พอดีกับผิวกิ๊บนะคะ ทุกคน ซึ่งหน้าแก้มตรงเนี้ยกิ๊บจะแห้งมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นแล้วก็แห้งนี่คือแห้งหนักมากนะคะ แต่กิ๊บจะมีความมันที่บริเวณ T-zone นะคะ เหงื่อออกตรงคางตรงหนวดตรงเนี่ยน้ำมันใต้ตานี่คือแบบ มีอยู่นะคะ ซึ่งกิ๊ฟว่า cushion ตัวนี้เหมาะกับงานผิวนะคะทุกคนแต่ความปกปิดของเขาก็ยังมีแล้วก็ปกปิดได้นะคะ ซึ่งใครแบบผิวดีจุดด่างดำน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช้คือแบบ ผิวจะต้องสวยมากๆเลยนะคะ มากันที่เรื่องกลิ่นของเขานะคะกลิ่นของเขาก็จะมีกลิ่นโสมนิดๆนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นโสมที่ละมุนแล้วก็ไม่ฉุนนะคะกิ๊ฟรู้สึกว่าก็ไม่ได้แบบฉุนอะไรรู้สึกชอบด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนเป็นกลิ่นโสมอ่อนๆที่ละมุนละมุนนะคะ ซึ่งทางเราก็โอเคกับกลิ่นนี้นะ มาดูกันที่เนื้อของเขานะคะ เนื้อของเขาเป็นเนื้อที่มีความฉ่ำแล้วก็แบบ มีความเป็นน้ำอยู่นิดๆนะคะ ซึ่งอธิบายไม่ถูกว่าพอทาไปมันจะรู้สึกว่าน้ำสัมผัสกับหน้าอะไรประมาณนั้นค่ะทุกคนเป็นความฉ่ำที่รู้สึกดีมากๆเลยนะคือทาไปมันรู้สึกแบบมันเป็นนุ่มๆน้ำๆมีน้ำสัมผัสหน้าแล้วก็อธิบายไม่ถูกค่ะมาพูดถึงสีของเขานะคะกิ๊ฟเลือกสีที่ขาวที่สุดเมาส์คือสีเบอร์21นะคะ มันก็ใช้ได้ดีนะคะ แต่กิ๊ฟว่ามันแอบมีแบบติ่งชมพูนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะสีที่สว่างที่สุดด้วยนะคะ ถ้าเขาทำออกมาแบบมีติ่งเหลืองกว่านี้สักนิดนึงนะคะ ก็คิดว่าโอเคเลยนะ มันก็ใช้ได้โอเคเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าถามว่าอันนี้มันโอเคไหม มันก็ใช้ได้โอเคนะคะ ทุกคน ถึงมันจะมีความแบบว่า สว่างกว่าสีผิวกิ๊ฟไปสักประมาณเฉดหนึ่งนะคะ ทุกคน แต่ว่าพอระหว่างวันแล้วมาดูตอนเย็นเนี้ยมันคือมันเข้ากับสีผิวเราได้ดีอะค่ะทุกคน มันก็ใช้ได้นะคะ ซื้อมาแล้วนะคะ ทั้ง refill ด้วยค่ะทุกคนใช้แน่นอน เพราะว่าชอบเนื้อสัมผัสของเขาอย่างที่บอกค่ะทุกคนเหมือนน้ำมาแบบเย็นนิดๆมาแนบหน้านะคะ อันนี้ชอบมากๆเลยนะเนื้อสัมผัสของเขานะคะ มาดูกันที่เรื่องความติดทนค่ะทุกคน เรื่องความติดทนของเขานะคะ ก็นี่เลย กิฟผ่านไปประมาณ 4 5 6 7 8 เกือบ 9 ชั่วโมงค่ะทุกคน กิฟก็ลืมเอานาฬิกามาให้ดูหลายคลิปแล้วเนี่ยไม่ได้เอานาฬิกามาโชว์สักที ก็คือนี่ดูจากกระจกแล้วนะคะ ถามว่าตกล่องไหมตอนที่ทานะคะ ถ้าใครย้อนไปดูคลิปนะคะ ก็จะมีความแบบเป็นเส้นๆตรงแบบร่องตรงนี้นะคะ ตรงเปลือกตากิฟอะมีนะคะ แล้วก็ ถ้าเราเซตแป้งเซตอะไรแล้วมันก็หายไปแล้วเนี่ย อย่างทาอายแชโดว์ฝุ่นอะไรเงี้ย มันก็หายไปเลย มันก็แบบไม่ได้น่าเกลียดอะไร อย่างตอนนี้ใช่ไหมมีหลุดไปไหมมีหลุดแน่นอนค่ะเหงื่อตรงหนวดกิฟออกเยอะมาก ตรงนี้ก็ออกเยอะมาก หลุด ตรงนี้ก็ยังอยู่ก็คือหลุดเฉพาะจุดที่มีเหงื่อออกค่ะทุกคนแล้วกิ๊ฟก็ใส่แมสมันก็ไม่แปลกค่ะ ถ้าเราใส่แมสนะคะ มันก็จะถูหน้าเราใช่ไหมส่วนที่ถูอ่ะมันก็หลุดแน่นอนเนาะก็หน้าผากนะคะ ไม่มีความตกร่องใดๆค่ะทุกคน คือประทับใจเนื้อของเขามากๆพูดอีกก็ประทับใจอีก มาดูเรื่องการคุมความมันของผิวผสมค่อนไปทางแห้งมากของคลิปนะคะ ผิวผสมค่อนไปทางแห้งนั่นเองนะคะ แต่ช่วงนี้แห้งมากค่ะทุกคนมาดูกันเลยนะคะเดี๋ยวกิ๊ฟก็ซับหน้าแก้มก่อนเลยเนาะ แทบไม่มีเลยค่ะทุกคนคือระหว่างวันที่ไม่มีการซับหน้าใดๆนี่ก็เพิ่งตื่นทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาสรุปผลนะคะ ออกไปข้างนอกมาคือ ไม่มีเลยค่ะทุกคน จะเห็นได้ว่าที่หนวดของกิ๊ฟก็จะมีแบบซึมๆมานี่เลย หน้าผาก ทุกคนเนี่ยค่ะหน้าผาก ก็จะมีซึมๆมา แล้วก็เนื้อของ cushion นะคะ ก็จะติดมากับแผ่นด้วยนี่เลย นี่ค่ะทุกคน สภาพก็คือถ้าทดสอบความ <laughs> พูดผิดถ้าทดสอบการคุมความมันคือศูนย์ค่ะทุกคนกิ๊ฟจะศูนย์มากเลยเพราะว่า มันไม่ได้จริงๆเพราะว่าผิวเรามันไม่แบบมันค่อนไปทางแห้งมากเลยด้วยซ้ำคือถ้าจะให้กิ๊ฟแบบบอกว่าตัวเองเป็นคนผิวที่แห้งไปเลยเราก็แบบช่วงนี้เราก็ยังมันอยู่นะคะทุกคนเราก็ทดสอบได้เท่าที่ทดสอบแล้วกันเนาะแต่สำหรับคนที่มีผิวเหมือนกิ๊ฟกิ๊ฟว่ามีแน่นอนนะคะผิวแห้งนะคะช่วงบริเวณหน้าแก้มนะคะนี่เลย การคุมความมันของเขาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่ง เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคนที่หน้ามันกว่าเราจะ คุมความมันได้ประมาณไหนนะด้วยความที่เราหน้าแห้งเรารู้สึกปลื้มตัวนี้มากๆเลยนะคะคนที่มีผิวผสมแล้วก็ไปทางแห้งอย่างกิฟอาจจะปลื้มตัวนี้เป็นพิเศษกันเลยทีเดียวนะคะด้วยเนื้อสัมผัสของเขาที่ทำให้เรารู้สึกมีความชุ่มฉ่ำกับผิวเรานะคะแล้วก็ ด้วยความเค็มของเขานะคะที่เขาบอกว่าเขาใส่สารบำรุงเข้าไปนะคะทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์มีความชุ่มชื่นนะคะประทับใจแน่นอนนะคะสำหรับคนหน้าแห้งผิวผสมค่อนไปทางแห้งอย่างกิฟทั้งหมดทั้งมวลนี่คนที่ผิวประมาณกิฟนะคะผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะกิฟแนะนำเลยนะคะยิ่งช่วงนี้อากาศแห้งกิฟแนะนำตัวนี้เลยนะคะแต่ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบกลิ่นก็อาจจะแบบแอบนิดนึงค่ะทุกคนแต่ว่ากลิ่นมันไม่ได้ฉุนนะคะมันเป็นโสมที่ละมุนจริงๆค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ